โอเคสวัสดีครับอ่าแอดมินเพจโพเงินโพทองวันนี้เรามาติดตามสวน
นะครับ สวัสดีครับ
อ่าเรามาติดตาม ผลงานของโฟทีที่ใช้กับแตงโมในพื้นที่อำเภอจะนะนะ
ครับอำเภอจะนะ
พื้นที่อำเภอจะนะแนะนำให้รู้จักกับพี่ไหมดาเล้ง
นะครับ
ลูกค้าทางเพจโพเงินโพทองที่เลือกเอาโฟทีมาใช้ในการทดลองทำแปลง แตงโมแตงแปลงนี้นะครับ โอเคสำหรับสำหรับพี่ไหมแปลงนี้ ปัญหาของการปลูกแตงโมในในในรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างพี่
คือปัญหานะปัญหาผมคิดว่าไม่มีแต่บังเอิญปีนี้ฝนมันเยอะนะ
อืม
ฝนมันเยอะ มามากกว่าปกติหนึ่งเดือนฝนมาตั้งแต่ธันวาแล้วก็มี มกราอีกทั้งเดือนเลย
อืม
ปัญหาของผม ดีที่มีทำเลแล้วก็มีโปรตีนนะครับที่แนะนำให้มาใช้
คือ โอเค
คือใช้ตั้งแต่อยู่ในแผงต้นกล้า
อยู่ในแผงตั้งแต่เจ็ดห้าห้าวันเจ็ดวันแรกอ่า
นะ ใช้ตามสเต็ปที่
อ่าแจ้งมาโอเค
ผู้กองแนะนำมานะ
เดี๋ยวในเรื่องในเรื่องของวิธีการใช้เดี๋ยวผมจะอัดใส่ไว้ในท้ายคลิปนะครับ
ครับ
ในส่วนของอ่าผลที่ได้หลังจากที่เจอปัญหาฝนเพราะว่าปัญหาของแตงโมก็คือเรื่องฝนเพราะว่าถ้าฝนมาเนี่ยจะมีพวกเชื้อโรคหรือว่าใบหงิกใบงอเชื้อราแต่ว่าหลังจากที่ใช้โฟทีมาตลอดในการดูแลทั้งแปลงเนี่ย
ครับ เชื้อรา ใช่
ก็คือผลตอบกลับที่ได้มาก็คือแตงสามารถอยู่ได้ทั้งทั้งที่แปลงข้างๆ เจ๊งบงกันไปหมดแล้ว <laughs> ยอมกันไปหมดแล้ว
ใช่ เผาตายหมดแล้วครับเผาตาย
อ่า อันนี้ก็กี่เดือนแล้วครับพี่
อันนี้ก็วันที่สามก็สองเดือนสองเดือนกับสิบห้าวัน
อ่า วันที่สามกุมภานี้ก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวแล้ว
เก็บครับ
อ่า ปกติพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับพี่
วันนี้พื้นที่จริงๆแล้วก็เกือบยี่สิบไร่นะครับแต่ผมทำในจำนวนที่แถวคู่เลยได้มาทวีคูณเป็นสองเท่า
อ่า แถวคู่สองเท่าแล้วก็ใช้ระบบน้ำ
ครับ ระบบน้ำ
อ่าที่แน่นอน
ครับ
โอเค ถ้าว่าไม่ได้โฟทีในช่วยในครั้งนี้ก็คงจะ ม้วนเสือกลับไปแล้ว
คืออันนี้มันคล้ายๆวัคซีน
อ่า
นะครับผมมองว่าเป็นวัคซีนตัวหนึ่งที่ทำให้ต้นกล้าแข็งแรงนะครับ
อ่า อืมต้นข้าวแข็งแรง
มัน มันสมบูรณ์มันก็กินข้าวเหมือนคนเนี่ยเปรียบเหมือนคนว่าถ้าสุขภาพแข็งแรงมันก็เดินเหินกินข้าวผลิตอาหารได้
โอเคโอเค
นะครับ ผมมองว่าพื้นฐานมันต้องมีนะ
อันนี้ในหนึ่งไร่เนี่ยคาดการณ์ว่าผลผลิตจะได้สักกี่ตัน
ผมผมตั้งว่าละสี่จุดห้า
สี่จุดห้าตันต่อหนึ่งไร่
นะครับครับครับ ครับ
ในรอบนี้
ครับ
คืออันนี้มองมองมองที่ว่าลูกมันออกมาแล้วใช่ไหม
ครับครับประเมินประเมิน
โอเคประเมินมาแล้ว
ครับ
แต่ว่าถ้าว่าไม่ได้แม้ถ้าว่าได้ติดตามข่าวนะครับในในภาคใต้อ่าพื้นที่จังหวัดสงขลาเนี่ยจะมีมรสุมมาประมาณ
ครับ
สี่ถึงห้า ลูกตลอดเดือนธันวาแล้วก็มกรามาถึงจนทุกวันนี้ก็ยังมีฝนอยู่ซึ่งปกติแล้วแตงถ้าเจอฝนเนี่ยอ่าตากแดดอยู่เจอฝนลูกก็จะแตกอย่างนั้นใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้
ครับ แต่ ครับผม
ถ่ายลงไปข้างล่างเลยครับ อ่าดูดูแตงแต่ละลูก
นะครับดูครับผิว
อ่า
ใบนะครับนี่
ผิวมันวาวน้ำหนักดี
ตอนนี้ก็ประมาณ
แน่นปึ๊ก
เกือบเที่ยงแล้วนะครับเวลาตอนนี้เกือบเที่ยงแล้วดูใบโถมันสดชื่นเขียว
<laughs> อ่า ยังไม่ยังไม่เหี่ยว ยังไม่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 
นะครับ
ยังใช้ได้อยู่
แล้วก็มันไม่ทิ้งลูกเขาเรียกว่าเหี่ยวเขียวนะครับแต่นี้ใช้โปรตีนมันก็โอเคอยู่นะครับผม
เดี๋ยวแปลงต่อไป
ใช้อีก
ใช้ต่อแน่นอน
ใช้ต่อใช้ต่อแล้วก็มีต่อยอดอีก
แล้วก็มีการบอกต่อ อ่า
เหมือนที่แนะนำมาอีกมีอีกตัวนะ
อ่าไอตัวเลส
อ่าไม่รู้ไม่รู้
อ่า ไอตัวเลส
ไม่รู้ ครับไม่รู้
เดี๋ยวจะเพิ่มเดี๋ยวจะเพิ่มตัวเลสให้อีกทีหนึ่ง
ครับ
โอเคเดี๋ยวยังไงติดตามผล
ครับ
ว่าจะได้ ผลผลิตเท่าไหร่โอเคครับผม
ครับครับ โอเคครับ